สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
แม่แม่
มื้อนี้สาวโบสิมาทำเมนู ตำตีนไก่เนาะพี่น้องนี่เราเตรียมไว้เรียบร้อยเลยตีนไก่ต้มสุกเนาะ แล้วก็นี่ เห็ดปวกสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามด้วยสตรอ อ่าเดี๋ยวสาวโบสิตาม นี่คือพริกกับกระเทียมลงไปเลย อยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้ามื้อนี้พี่น้อง ฮือกระเด็นกระดอนไปสองหน่วยละ โอ้ยมื้อนี้นั่งสวยนี่มื้อนี้ ป้าโบใส่ตั้งหูที่น้องเติ้ลฝากมาให้แล้วนะ เดี๋ยวรอดูสาวบัวพาว่าจะสวยเลิศ ขนาดไหน อือหือนางแบบของเรามาแล้วนะจ๊ะหุบตีนสิ้นให้ดีๆ โอ้โห
สบายดีทุกคน
สาวบัวพาคืองามเถอะพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
ว้าย มื้อนี้ เฮาแต่งตัวมาสิ อยู่เที่ยงนาพี่น้อง
โอ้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  บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องคอยใส่ส่งอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ใส่ส่งอยู่ได้นี่อย่าดราม่า
วัตถุดิบที่เราจะใส่นะ
ใช่เลย
มื้อนี้ถ่ายกินน้ำนางพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ซาโบใส่ผ้าถุงหยอดยัง เพราะว่าอัน อัน ซาโบออกมาหน้าแต่น้ำหวยเพียงนี่พี่น้องเอ้ย กางเกงซาโบเลยเปียก กางเกงซาโบเลยเปียกซาโบก็เลยมาใส่ผ้าถุงซาโบผ้า เนาะพี่น้อง ป้าโธ่เลิศหรูอลังการ งานสร้าง อืม ตุ้มหูมีแต่ผู้ใหญ่ๆมีแต่ผู้อัน ไฮโซพี่น้องเอ้ย ตุ้มหูไฮโซ
อุ้ย
ขอบใจ ขอบใจร้านกับป่าเนาะ ผักตุ้มหูไม้ใส่แล้วก็สอยแล้วก็โอ้ยคุณมึงไง ในแขนนี่น้ำพี่น้องมึงไงในมือนะพี่
<laughs> นี่เด้นี่ มาลองกล้องแกล้งพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อเติ้ล ผักมาให้อาใส่
น้องเติ้ล อันมี เอฟ ซี อันถามเขามาว่า สโบนาฬิกาสโบยี่ห้อหยังเนาะเพิ่นว่าสวยดีเพิ่นว่า อ่านดูบ่พาผู้เรียนสูง
ฮะ อ่ อีหยัง
นั่นบ่ได้
อ่าจีจีเจ็บเจ็บจุดไหน
จักยี่ห้อหยังพี่น้องเอ้ยสะโบกะเฮียนบ่สูงสะโบกะเฮียน
เอาเข้าไปใกล้ๆจอน่ะ
สะโบกะเฮียนบ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
กับหัวกับหางอยู่
บ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังสะโบกะไปซื้ออยู่ตลาดสวรรค์ไซเนาะไปตลาดอัน
อ่ะ
อยู่สวรรค์ไซนี่แหละ ไปหล่อสะโบก็เห็นมันงามดีสะโบก็เลยซื้อมาใส่พี่น้อง เวลาสิเบิ่งก็สัมผัส มันเป็นแบบระบบสัมผัสนะพี่น้อง เป็นระบบสัมผัสนี่ใส่มือสัมผัสอาจจะสิเบิ่งได้ ราคาก็บ่แพงดอกพี่น้อง พันสอง สะโบก็ถามเขาเขาเจ้าอยู่ว่ายี่ห้อหยังเนาะ แต่สะโบบ่สนนำยี่ห้อดอกพี่น้องขอแค่สะโบถูกใจสะโบแล้วสะโบซื้อโลด ยี่ห้อหยังบ่ฮู้ งามในตาแล้วแม่นเอาโลดพี่น้องเอ้ย จบเนาะเรื่องนาฬิกาเนาะบ่จักยี่ห้อเอาไว้เดี๋ยวสิไปถามเขามาให้เนาะ
โอเค
ว่ายี่ห้อหยัง
นี่ตอนนี้เราก็สิปรุงแล้วนะพี่น้อง ปลาแดก
เบิดเลย น้ำตาลเนาะ อ่าโถ น้ำตาล
เบิดเลยปลาแดกน้ำปลาคือบอกมา
หน่อยโพดบ่
น้ำปลา อร่อยแน่นอน
ก่อนอื่นต้องขอบใจน้อง ไผ่เนาะไปหาซื้อสตอให้ ได้กินสมใจอยาก แซ่บหรือยังแซ่บหรือยัง ใส่อีกบ่ปลาแดกนี่
ต้องต้องเอาตีนไก่ก่อน
เอาตีนไก่ลงก่อนนะพี่น้อง
โอเคลงมา โอ้โห
น้ำลายแตกพี่น้อง อืม
อ่ะอ่ะมันคือติด โอเค
นี่คือ
พี่น้อง
สตอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสตอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใส่ลงไปเลยมันยังแซ่บ
โอเคลงมา
นี่สตอพี่น้อง ของหมักพี่น้องของหมัก อืมพี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง น้ำลายไหลเลยพี่น้อง อืม
ทุกคนน่ากินมาก
เยอะๆ อืมพี่น้อง สุดยอดพี่น้องสุดยอด แซ่บแซ่บน่ารับประทานมากเลย
โอเค
เดี๋ยวเราสิไปกินกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปกินกันเลย
โอเค
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกันมากินน้ำสะโบกับสะโบพาเลยมามามา
มา มาเลยจ้า มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำผักสองคนโอ้สีเหลืองครับจักยับเข้ามา เอาบ่วงให้นี่
มาพี่น้อง กินน้ำกันเด้อ
เบิ่งซับว่าผ้าเด้อมื้อนี้พี่น้อง อืมตอนเฮ็ดปวก
กินได้ไหม
ลงมาลงมา อืม
อือหือ เพราะ
สตอพี่น้อง อืม
เพราะ
เบิ่งละ
หมดจอมาเลย ทุกคน
บอก
อื้อหือ
ครับ อืมนัวแซ่บไปเลยพี่น้อง กินสตอเข้าไปแห่งหอมพี่น้อง
น้ำหนู แบบ แกง ฮะ แกง
แซ่บสุดใจเลย
แกงวะ
อืม
อันนี้แกง นี่ มาแกงวักนี่
แซ่บพี่น้อง กินกันเลยพี่น้อง
อืม
อื้อหือ
อื้อหือ
ชอบอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อืม ปวงปิ้วแบบพี่น้อง เนื้อสตอเข้าไป
ตอนเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย หวานหวานตอนเห็ดปวก กินแสบใช่ปะ กินหอมหวนสตอนี่กินเข้าไปบ่ได้กับ
อือหือ
อืม
แบบขนาดสตอพี่น้อง
อือหือแบบไม่เอาอ่ะ
อืม เจ็บ เจ็บ อืม
แบบแม่งพี่น้อง
กรอบกรอบ อือหือ เบิ่งดอกเห็ดโคนเด้อพี่น้อง
อือหือ
กรอบมาก
แซ่บท่านผู้ชม
กรอบมากเลยนะ พี่ ชาวช่องแม่แวว
อืม เนาะ ตอนเฮ็ดปวกกับสตอพี่น้อง ของหมักสะโบพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้สะโบสะโบพา ก็สิได้อำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เราสองคนเนาะพี่น้อง
สาวโบกับโจบพาหน่อยเด้อพี่น้อง เขามาเป็นกำลังใจมาแบบเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้อง
แม่
มากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หน่อยเด้อพี่น้อง
กดติดตามให้แน่เนาะ สะโบฝั่งฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
ก็ขอบุญขอบคุณทุกหม่องทุกบอนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องอยู่ ทาง
เมืองนอกเมืองหน้าเนาะ
เมืองนอก หรือว่าอยู่ไสอยู่ไสอยู่ใกล้ๆกับขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย